สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เช้านี้ที่ภูทับเบิกนะครับ เรามารับประทานอาหารพื้นบ้านของเรานะครับ
นี่เกาเหลา
ผักกะเพราเนื้อไข่เจียว เราหากินได้ยากมากนะครับวันนี้
มาครับ
เนื้อนิ่มนิ่ม นี่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับนี่หมูกระเทียมทุกๆอย่างครับ เราหากินได้ที่นี่ที่เดียวเท่านั้น ตามบ้านเราไม่มีนะครับ มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ
เสร็จแล้วล่ะ
อร่อย
สวัสดีครับ
ไม่แนะนำคนอื่นเลยล่ะ
อร่อยไหม
ก็ไม่ต้องแนะนำ
ไอ้มาถึงพูดเสร็จ
อันนี้เปิดอยู่เหรอ ครับผม
อุ้ยหนูแบ่งเลย
ผมจากรายการเลแม็กครับผม
แมคโดนัลล์
รายการอะไรอะ เลยไหม
คัด ไอ้ห่าเล่นบุ๊กไปบอกกูด้วย
แม็กนัม
ถ้าพูดถึงรสชาติอาหารที่นี่นะครับ เยี่ยมไปเลย
เป็นไงครับ
อันนี้ฝึกก่อนดีกว่าในแคนทีน
อย่าพูดถึงแคนทีนนะครับแคนทีนนั่นเป็นอาหารเหนือชนิดหนึ่ง
เยอะ
อะไรฮะ
เหนือความคาดหมายครับผม
เหนือคำบรรยายไปเลย
บางวันมาแบบ
อร่อยอ่ะ
อะไรนะแกงส้มแห้งแกงส้มแห้งนะครับ
พี่เราอย่างงก
วันนี้เราก็มีผู้หลักผู้ใหญ่มาเป็น ประธานในการท่องเที่ยวในวันนี้นะครับ แล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับ ภาษานะครับเราเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับน้องๆปรบมือให้ภาษานิดนึงนะครับผม การท่องเที่ยวเราจะ ดีได้เราต้องมีผู้ใหญ่ต้องมีผู้หลักผู้ใหญ่เป็นผู้ให้การสนับสนุนอย่างเป็นทางการนะครับ โดยมี น้องพลอย 4 5 6 7 8 10น้องอะไรนะ
อันนี้
พลอยเทอร์โบ
5 6 7 8 ผู้ชอบเสี่ยง
5678ครับ กูชอบเสียงครับของแห่ง สวนน้ำวานานาว่าหัวหินระดับโลกครับ
ส่วนฝั่งนู้นก็น้องห้อยโปลิโอครับผม
ขวัญเลียมครับ
อ้าวสื่อสารมวลชนแนะนำตัวเองหนะครับผม สื่อสารมวลชนแนะนำตัวเองหน่อยครับผม
แนะนำอะไรชื่อหนูค่ะ
แนะนำอะไร
แนะนำอะไรชื่อหนู
ขอน้ำปลาขอซอสหน่อยพี่ไข่
ที่มานี่น้องหนูไม่ได้มาเพื่อจะมาเที่ยวนะครับน้องหนูมาเปิดตัวเป็นลูกสะใภ้ของคนที่ภูทับเบิก
พี่ไข่ พี่ไข่ขอน้ำปลากับซอสหน่อยครับ
ไม่ใช่
เขาสัมภาษณ์อยู่มึงเอาน้ำปลาอยู่นั่น ปะโต้
น้ำปลานู้น
มาเที่ยวเฉยๆพี่ไข่
น้ำปลาเติมก๋วยเตี๋ยว
กูพูดอยู่ก็ โอ้
ถึงเวลากินครับผม กินก่อนครับผม
อย่าไร้สาระกับพี่ไข่มากเลยจริง
เดี๋ยวเมื่อกี้มึงเล่นก่อนนะพลอย
ไปไหนกันต่อดีครับ
ไม่รู้ไปซื้อมะขาม
ไปซื้อมา
ไปซื้อมะขามหวานนะคะ
จะจ้องซื้อมาขาวอย่างเดียวเลยอะ
แล้วขึ้นก่อนด้วย เดี๋ยว
ไม่เราจะให้ขวัญเหลี่ยมนั่งข้างหน้า
นี่รายการอะไรรายการอะไร
กูจะไปนั่งว่างเพื่อนหนูหลับ
รายการเที่ยว
ตลอนตะลุย
เที่ยวอะไร
ตลาด ตลอนตะลุยตลาด
ตะเวนแดกรายการตะเวนแดก
เที่ยวเลยเปื่อย
เฮ้ยเปื่อย
เอาไปวางไว้ใน
พบกับพิธีกรล่าสุด
ก็ได้
ข้างหลังวันนี้นี่นะ
น้องหนูนะฮะ
หนูนั่งนี่เลย
พี่ขอมานั่งฝั่งนี้
ทัวร์เลือดเปื่อยยกแก๊งกับฝางง่วนเชียงครับผม
ฝางวนเชียง
นะครับ
ก็ไม่เลิกผังวนเชียง ฝางวนเชียง
ไปครับผม
โอ้ยเจ็บ
การขายไปเลยไปเลย
ไปไหน
ไป
ไปครับไป
ไปเลยไง
ไปครับเราออกจากร้านข้าวตะกี้หมดไป555ครับผม
แล้วข้าวรสชาติเป็นไงบ้างครับ
เฮ้ยแต่ว่าเยอะนะ
อร่อยครับ
รสชาติเป็นไง
เยอะเลยที่แดกคนละ2-3 จานฮะ
ข้าว10 จาน ข้าว10จาน ข้าว10จานใช่ไหม
แม่ง
อ้น
ฮะ
มองเหลี่ยมนี้แม่นึกว่ามาลงเกลือไอ้เหี้ย
ของถูกไหม ข้าว10น้ำ7
ข้าว10จาน
ถูกนะ
เกาเหลาอีก 2น้ำอีก7ขวด ลืมคิดข้าวไอ้ข้าวหมูทอดผมวะ
ไม่รู้
ลองอ่านดิส่งเขาเลย
สา ยืมนี่ชาร์จแบตหน่อยนะ
ทำไมหนู
ชาร์จดิไม่สามารถ
เดี๋ยวคอยดูครับว่าเราไปไหนกันต่อ
มีโทรศัพท์ก็เหมือนไม่มีอ่ะเลิกชาร์จเถอะ
ไอ้อ้วน ไอ้อ้วน
นี่ยังถ่ายวิดีโออยู่อ่ะ กินแล้วนอนดูห่างไปฝั่งนู้นกินแล้วนอน
เรียบร้อยครับพลอยเทอร์โบ 5678เรียบร้อยแล้วครับ
กินแล้วนอนก็จะเป็นอย่างนี้
ปรับเบาะนอนแล้วครับผม3เบาะรวดครับผม มะขามนะ
มะขามมะขามหวานเข่าคอเพชรบูรณ์
ห้ามหลับนะถ้าหลับเราจะเลยร้านมะขาม
สู้ๆจะซื้อไปฝากให้สามีสุดที่รักกิน
หน้านี้เขามะขามเขาไม่ออก เขาออกหน้าหนาวเขาออก
ใบมะขามร่วง
พร้อมสตรอเบอรี่
ว่า
สวัสดีครับผม ต่อจากที่กินข้าว ใช่ไหมใช่นะที่พลอยบอกจะไปหา มะขามหวานเพชรบูรณ์แต่ว่า เรายังไม่ได้ครับผม เรามาแวะตรงนี้ก่อนจุดที่สูงที่สุดของภูทับเบิก ด้วยความสูงประมาณ
อ่า
1,768 ครับผม เพราะว่านี่ป้ายอยู่นี่ครับผม กลับไปดูด้านหลังครับผม ที่นี่คือ ทะเลหมอก
ที่ไหนครับ
ที่ภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์ ตอนนี้เวลา 9:40 ครับผม เรามาถึงตั้งแต่กี่โมงครับ
6:30
6:30
ครับ
ตอนนั้นเรามีทะเลหมอกไหม
มีครับมีครับหนามาก
ตอนนี้ก็ยังมีอยู่ 9 โมงคาดว่าจะมีถึง
9:40ประมาณนี้
เหรอ นี่ก็40อยู่แล้ว <laughs> อากาศ เหงื่อแตกนะ ร้อน
อากาศเหมือนจะหนาวนะครับถ้าดูในกล้องอาจจะเหมือนหนาว แต่ความเป็นจริงก็เป็นไง
ร้อนที่ผายเลย
ขอตากล้องซูมเหงื่อครับซูมเหงื่อบนหน้าใบหน้าพี่อ้นหน่อยฮะ
ครับผมเดี๋ยวเราพาไปดู ฝั่งนู้นดีกว่า
เดี๋ยวผมจะใส่ไม้ให้ไป เดี๋ยวพี่เดินดีครับจะใส่ไม้ให้
ดูจานไข่ครับซูมไปครับผม นั่งเป็นลิงถือลูกท้อแล้ว ร้านไข่กระเดื่องปีศาจ อันนี้คือหอดูดาว และที่วัดอุณหภูมิณจุดชมวิวภูทับเบิกครับผม
เดี๋ยวไอ้ไม้เพิ่งขึ้นมาอุณหภูมิตอนนี้เท่าไหร่อย่าเพิ่งขึ้นมาให้ถ่ายก่อน
24.2
31
ซ้อมเลยอ๋อมันตากแดด
พี่อ้นบอกว่าพี่เหมือนอะไรรู้ไหม
เดินมานี่เร็ว
หนูไม่สามารถถ่ายได้
อ๋อพี่เหมือนลิงถือลูกท้อ
โอ้ยเหี้ยไอ้บัตรรวจ ขึ้นมาเร็ว มาเร็วขึ้นมานี่เร็ว
มันย้อนแสงพี่
ไม่กล้องพี่อ้นเขามีแฟลชเขายิงได้สู้ได้
อุ้ยจะเหลือแต่หา
นี่ตรงมาชั้นนี้
นู่นคือ วัดป่าภูทับเบิกครับผมที่เราเห็น แหลมๆอยู่นู่นนั่นแหละครับวัดป่าภูทับเบิก
เขาชื่อว่าชื่อพระธาตุอะไรครับผม พระธาตุอะไรครับผม
ชเวดากองครับผม
พระธาตุ ไม่ใช่
เราไปมาแล้วฮะแต่ตะกี้ลืมถ่ายครับผม เราลืมถ่ายวิดีโอแต่เราถ่ายในห้องน้ำแทนเมื่อกี้
ถ่ายวิดีโอฮะ
ถ่ายขี้เนี่ยนะ น้ำเย็นมาก
เฮ้ยมาแล้ว
อะไรวะ ฝนอะ
หลังจากที่เมื่อก่อน
แล้วอะ
เคย
พอฝนตกเราก็จะจอดรถนิ่งๆให้ฝนให้มัน
ไร่กระหล่ำปีมีเยอะมากแต่ว่าช่วงนี้ก็
6 โมงเย็นในเปรต
หลังคาสีสันเยอะเหลือเกิน
เฮ้ยแต่ว่าถ้ามันกางเต็นท์
เฮ้ยกูว่าแดดร้อนแล้วล่ะ
ว่าสบาย
สบายกูตอนพี่มาหน้าหนาวคือแบบมันต้องนั่งแบบเนี้ยเพื่อร่างกายมันจะอยู่ได้มันต้องหนาวเกิน
ครับเดี๋ยวเราไป เที่ยว ที่นี่ที่ไหนครับคุณพลอยเทอร์โบครับ
ภูหินผาร่องกล้าครับ
จุดตรงนี้เรียกว่าจุดอะไรครับ
จุดผาชูธงครับ
ชูยังครับ เรามาวันนี้ในเวลา 11 โมงฮะ
แต่หมอกก็ยังปกคลุมอยู่ หมอกยังเยอะ
แต่ไม่ได้หมอกกับวันฝนตก
สวยจริงอะไรจริงครับ
อุ้ยดูตรงนู้นดิเหมือนน้ำตกไหลอะ แต่น่าจะแค่น้ำไม่ถึง
สวยมาก
ตลกอะ มันแตะหมอก
อยู่ท่ามกลางหมอกค่ะ
โอ้แสงนัดเริ่มแดกแล้ว ไม่ใช่วะ
เป็นไงครับระหว่างทางจาก อะไรนะผาหินปุ่ม
ผาหินปุ่มครับ มา
เราก็เจอฝนครับผม
เจอฝนครับ
ดูรองเท้า
ลุย
อันนี้คือผาหัวใจหินนะครับอันนี้มันจะเป็นรูปหัวใจนะครับ
อ๋อหินนี้เป็นรูปหัวใจครับเขาบอกว่าหินนี้เป็นรูปหัวใจ
มันต้องอยู่ด้านหน้าดูนะครับ อยู่ข้างใน
ไอ้มันก็ท้าคนจริงๆเลยนะ คืออะไรนะ
ตรงไหนครับอยู่ไหน
อยู่ตรงนี้ครับ
มันคืออะไรเหรอ
เป็นหินรูปหัวใจ
อ๋อ โอ้ยเปียกหมดแล้วนี่บนหัวเนี่ย
สุดยอดครับเป็นเส้นทางที่ ทรหดมากครับเพราะว่าเปียกฝนครับ
เปียกฝนครับผม
ครับ ไม่มีอะไรจะพูดมากนอกจากเปียกครับ
มึงมีชุดเปลี่ยน
แล้วมาทางนี้
ห้องน้ำไวเลยไปดิ
ได้พ่อคุณหอมสุชลูด
เวลาเที่ยง25ครับผม เที่ยงบอกว่า อ๋อบ่าย25แล้ว บ่าย25ครับแต่เรามากินข้าวเที่ยงครับผม
ข้าวเที่ยง
ที่ไหนครับ
ร้าน
ตู้
ลังทองครับที่ภูหินร่องกล้าครับ
หัวหินร่องกล้าเฮีย
ภูหิน ร้านนี้ตำนาน มากไม่ได้กิน
เหรอ สั่งส้มตำมาใช่ไหม
เล่นเองด้วย
เฮ้ยวันนั้นที่ว่า มีนักเรียนอ้วนๆอ่ะที่ว่าเดินอยู่ตรงสถานีรถไฟแล้วมึงแซวว่าอะไรนะที่ว่าเดินแล้วอะไรนะ อะไรนะ
อะไรมุกมุกมุกอ้วน
ที่ว่าคนผู้หญิงเด็กอ้วนแล้วเดินอะว่าอะไรนะ
บอกอะไรนะไม่รู้
อันนี้ที่บอกใช้ได้ใช้ได้เนี่ยที่ว่าเดินแล้วมันอะไรนะกระเบื้องแตกอะ อะไรนะ
เป็นคนก้าวร้าวคนก้าวร้าว
บอก ไอ้มันมีผู้หญิงเด็กอ้วนเว้ยเด็กนักเรียนเดินอ้วนๆเลย
สั่งเมีย
ไปเรื่องอื่น
ไม่สนใจ
หนูคุยกันมันอยู่พี่หนูฟังพี่อยู่ด้วย ฟังอยู่ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ฟัง
ไปต่อไม่ได้เลย
อ่ะฟังยัง
ฟังอยู่พูดดิ
ไอ้บ้ามันเจอผู้หญิงอ้วนๆเว้ยแล้วมุกนี้ผ่านเว้ย มันบอกพี่ไก่ ผู้หญิงนี่แม่งก้าวร้าวอะ ทำไมวะ หาเดินแล้วเดินก้าวเลยก็เพิ่งร้าว ไอ้ก้าวร้าวไอ้เหี้ยมันกินได้ไงวะไอ้เหี้ย
เก้าเหลา
ผู้หญิงพี่ไอ้น้องคนนี้ใช้ได้ยังก้าวร้าวไอ้เหี้ย
เดินไปทางไหน
แล้วพี่พลอยเป็นกันปะ
ไม่ใช่หรอก
แล้วเสียงสั่นทำไมอะ
คนดีครับ
อ่ะเชื่อน้ำเสียงอย่างนี้เชื่อได้ไหม
จริงผมพูดจากใจเลย
มันพูดอะพี่ มันอยู่ที่ขนใหญ่มันจะยุแขงตะแคงหรือว่าตะแคงคว่ำอะไรหรือเปล่า
หัวพ่อ
ใช่ไหม
การกินข้าวดีมีความสุขมาก
กินข้าวต่อครับไก่อร่อยมาก
ไม่อร่อย
ไก่อร่อยมาก
ไอ้เหี้ย
กินปีกกินปีก
เหี้ย
ก็ปีกบนวะ signature ของร้านไก่ทอด
ได้ไก่ทอดลังทอง
ที่นี่ครับ วัดผาซ่อนแก้ว เข้าไปเดินมาเป็นชั่วโมงแล้ว แต่ว่าลืมถ่ายวิดีโอ ถ่ายตอนกลับครับผมตอนซื้อลอตเตอรี่แล้ว
ถ่ายให้ไหม
ซื้อแถวหัวหินประจวบไม่ค่อยถูกอะ
ลองมาซื้อไกด์ที่นี่เผื่อจะถูก
เนี่ยขับมาเนี่ยเพื่อซื้อลอตเตอรี่อย่างเดียวเลย
ใช่ใช่เขาบอกว่าลาบอยู่ไกล <laughs> ต้องมาหาลาบไกลๆใช่เผื่อจะถูกกับเขาบ้าง
ทีมงานเราไปไหนหมดแล้วเนี่ย
ทีมงานหลับบนรถตู้หมดแล้ว